បងប្អូនតាម៉ែបងប្អូនមិនទាន់បានធ្វើបុណ្យក៏សូមអញ្ជើញលើចាទាំងអស់គ្រប់ គ្រប់គ្នា ចា
อ่ะโมเนียงโมเอาชบชบสมสำเลงเตียใดเจนางรำได้บัด
ចាកូនក្រមុំល្អល្អណាស់មែនថ្ងៃនេះចា
บรนาเตียใดคลังคลังมันอ้อยเตรรางวัลที่หนึ่ง
ចានេះ
บ้านที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง
โยไหมอ่ะ เอา โอ้นี่เออบ้านเตียใด อาจะโม
อาจจะมือ
หน้าเคยหมดเลยประมวยเนี่ยมันก็หมดเลิงโมแต่เลย
อันนู้นอันนู้นจำ
เอ้เลิงโม
จำคลาเนี่ย
ไล่เน่าเธอโอ้ยคน
เอ๊ะเอ๊ะ
ขึ้นมาลูกขึ้นมาเดี๋ยว
เอ๊ะ
มีมี พ่อแม่พี่น้องถือรางวัลรอเป็นกระดำกระดำเดี๋ยวไม่ได้กัน เดี๋ยวไม่ได้กับเขา เออ เลิกโบนทั้งอ่ะกันเนี่ยเอาบ้านทั้งอ่ะกันเนี่ย บ้านเนี่ย เนี่ยดับบาทก็แป้งกันเนี่ยเนี่ยปีดมปีดมหน่อย
หน่วย
ชอบสั้นชอบสั้น ชอบสั้นเทคสั้น ชอบใหญ่ขึ้นเนี่ยนำจากเครื่องเสียง
ก่อนโอ้ยตัวรำไรจากเกิงเสีย
เบอร์อย่างนาดัดดัดเนี่ย เบตเบตตะนิ่งกี่มันนั่งเฮ้ยก็แต่เพลิงเวียมพอแล้ว
อ๋อเพลิงมันโพ
เออเพลิงมันพอก็มันแจ้อ้อยแต่แย่ อ้อยแทมอพอแล้ว
ถ้าถ้ากินน้ำทาโอ้ยยี่
บาดสดับกันตรึมสั้นประจัก เรียนไปยังท่านพิธีกรนะฮะถ้าต้องการไมค์ตอนไหนก็ มาหยิบเอาได้เลยนะฮะ
จ้า จ้าอยากได้นาก็ปรับพองเด้อจ้า
สดับกันตรึมสั้น อ่ะจะโม
เฮ้ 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 จ้า
อันนี้จะให้เจีย รนาจังสรุลไอเรื่องเนื้อ บรนามจังสรุลวัตจีกระดามจีเจ็บ อาลกระเดา เอ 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 ไงเนี่ยบ้านจูบกนาลทั้งไงในวารีกะเลด ก็ทางไงเนี่ยว่าบ้านจูบแม่เอ้ยกนาลทั้งไง เรียกกะเลดไงในงาโมดัลเบือด สรกตะเจด ดัลแค่เจดตีดาเฮ
แช่
អូណាល្អមេហើយណាយនអើយដល់ខែចេតវទីទៅអើយបងប្អូនមេអូអយស្រណោះអយសោះว่าអយសបាយ
เฮ้ย เฮ้ย
អើអយស្រណោះអយសោះអយសបាយจะบางผู้โอนเตียงลายเงินในกบาลโมทือบนวารมขึ้นเอีย อนาละแม่เอ้ยอยู่เหนือที่บ้านโมถือบนวารมขึ้นเอีย
ใช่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  เอเอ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 อ ไงแน่ยังบ้านจูมาจนเลยไงนางน้อยังบ้านเอ้ยจุ่ม ไงแน่ยังบ้านจูบจนเลยไงนางน้อยังบ้านเอ้ยจุ่ม ถ้าแม่แจมเอาอมมาจนเลยตระบีดน้อว่าตรองเอ้ยชะงาย อ๋อแม่แจมเอาอมมาจนเลยตระบีดน้อว่าตรองเอ้ยชะงาย ไงแน่มาจุมมาตาจนเลยไงนางน้อมาจุมเอ้ยใหญ่ ทางไงแน่มาจุมมาตาจนเลยไงนางน้อมาจุมมายายามาจุมมาคเนียเจียทำไมอะจนเลยกระนงไงแค่เจ็ดก็ขันยึง มาจุมมาคเนียเจียทำไมอะกระนงแค่เจ็ดน้อว่าขันเอ้ยยึง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแช่
ថាគិតហើយរៀងគិតបងហើយហ៊ានរយាសមគិតគិតណាហើយរៀងគិតបងហើយគិតហើយរៀងគិតណានាងស្រវាអបគិតបងហើយប្របងចោះតូណាគូបានគិតហើយបានហើយអោបងអើយបងហើយប្របងចោះនឹងតូណាតើគូ រំដួលបងអើយទៅទ្រូឡាត្រោះព្រឹងអើយសាទៅគូរំដួលបងអើយទៅទ្រូឡាចោះព្រឹងអាសាថាប្របងអើយទៅណាបងអើយស្រីងាចោះនឹងទៅអើយផងអូល្អបងអើយបងអើយកែវងាចោះនឹងទៅអើយផង
យ៉ាងអើយនាងយ៉ាងណានាងអើយយ៉ាងអើយនាងយ៉ាងនាងអើយយ៉ាងអើយនាងយ៉ាងបើនាងទៅនឹងបងនាងអើយរាប់រងថាមកសុខសប្បាយក៏បើនាងទៅនឹងបងនាងអើយរាប់រងសុខសប្បាយបងនាំមកទៅជួបបងប្អូនយូរនៅជួបតាំងអពុកតាំងអើយម្ដាយ
เฮ้ย เฮ้ย
នាំទៅជួបបងប្អូនយូរនៅជួបឪពុកម្ដាយកថារាប់រងមាសឈោងចាយនាងអើយសុខសប្បាយនៅវកាយាแก้วเพชรបងអើយនាងអើយសុខសប្បាយកាយា
ใช่ใช่จ้า
បើ សិនថានាងមិនជឿឲ្យទៅដេញមើលលោកបៃភីមផាងតនេងក៏លោកបៃបើភីមផាក៏មានមិត្តស្នេហានាងអើយតវ៉ាណាមើសាថ្មីអូណាល្អបងអើយនាងអើយតវ៉ាមើបាសាថ្មី
เอาขอเสียงนางรำหน่อยจ้า ก็สมัยเมนความสนุกสะสบาย สะจัดสะกายครบเรื่องเนี่ยเนอะจ้า เอเอิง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  ប្របងក៏មកព្រួយយន្តអើយប្របងនេវក៏មើយព្រួយថាប្របងក៏មកព្រួយយន្តអើយប្របងណោក៏មកព្រួយថាអខ្លួននាងតែមួយយន្តអើយនាងមិនដេញណោមកឡាំមើយលេខខ្លួននាងតែមួយយន្តអើយនាងមិនដេញណោមកឡាំមើយលេខថាមកត្រីបាសាច់យន្តអើយក្រិនបានណមកបែងអើយចែកបាត្រី សាច់យនើយក្រិនបានណោបើបែងអាចែកនាងមិនដេញណោឡាំលេយនើយត្រៃមួយណោតបត់នៅអើយដប់នាងមិនដេញឡាំលេយនើយត្រៃមួយណោតបត់នៅអើយដប់ត្រីមួយតបណាមួយបងអើយក្រិនវាណោចិនអើយសពត្រីមួយតបណាមួយបងអើយក្រិនវាណោចនាសពអានេះត្រីមួយតបណាដប់បងអើយចិនក្រៅណោមកឆៅអើយក្នុងត្រីមួយតបដប់បងអើយចិនក្រៅនេះមកឆៅអើយក្នុងហេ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 អាขอเสียงบ้านตาแจดหน่อยจ้าอาขอเสียงพี่น้องบางโอนกรุบเรือนคเนียจ้าขอเสียงสิทธิ์หลวงตาหน่อยจ้าเฮ้ยเฮ้ยยี่สรูนะบางโอนเออยูยูแค่เจ็ดมันดัลมาชนะมันเอามาเองขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จะตอนเรื่องเนี่ยเนี่ยจากกลองหมดชวดไทยกันนะแต่เคยสาการชบมาเริ่มเทศออสรุลเทศบันมาราบเดี๋ยวผมขอฝากช่องเพจของสมานชัยแด่แฟนคลับด้วยนะครับเดี๋ยวอย่าลืมเข้าไปเปิดดูตัวตัวเองรำ
ใน YouTube
ใน YouTube ของช่องสมานชัยแด่แฟนคลับและช่องเพจของสมานชัยแด่แฟนคลับนะ
จ้า
เราจะจะถ่ายทอดโอ้ถ่าย
อี
อาจะโม
ถ่ายทอดถ่ายทอดเฮ้ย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 แชร์
จะโม เฮ้ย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 ช้าช้าช้าเนียงนะว่าบางเอ้ยนะเนียงเอ้ยเนียงเมียปีลึงช้าช้าช้าเนียงเมียนะว่าบางเอ้ยโอ้เนยเนียงเมียปีลึงเมียเนียงนะว่าก็มาคังเมียเนียงก็มาคังนึงบางนะว่าเอ้ยเนยหนึ่งบางนะว่าเอ้ยเนยบอกโมนะว่าปีชงายนะ យនអើយមកជួបណាវតាយាយបងមកពីឆ្ងាយណាយនអើយមកជួបបងប្អូនតាយាយនាងថាមើសាថ្មីអើយនាងថាមើសាថ្មីស្រីនាងច្រឡងឆ្លើយ៉ាងណានាងច្រឡងឆ្លើយ៉ាងណាអេ
เฮ้ย เฮ้ย ชงให้ชงเรือมาบายชงให้เน่ว่าชงเรือมเอ้ย ชงให้นะชงเรือมาบายชงให้เน่ว่าชงเรือมาเอ้ยเลียดใดเนวสนาเจือม เลียดใดเนวสนาเจือม เรือมาอ้อยเนละละ เรือมาอ้อยเนละละ ไตรนางมือเตอหายแม่เอ้ยมันยาเน่ว่ามีนากราเอ้ย เตียงมือเนว่าเตอหายบางเอ้ยมันยาเน่ว่ามีนากรา เริ่มอ้อยเนละ ละ เริ่มอ้อยเนละ ละ แค่เจ็ดมาดาลนาตีไทยแค่เจ็ดมาดาลนาตีไทย
បណ្ដោតាមនាងបងអើយក្រិនបានដល់ដាហើយនេបើបងដោតាមនាងបងអើយក្រិនបានបាដល់តាហើយបើបងបែតាមថ្ងៃបើបងបែតាមថ្ងៃថ្ងៃលីចលបងដេងថ្ងៃលីចលបងដេង ស្មាហានបងអើយប្រុសបងវ៉ាកុំព្រួយណែ
เฮ้ย เฮ้ย
យ៉ាស្មាហានបងអើយប្រុសបងវ៉ាកុំព្រួយកែវនាងវ៉ាតែមួយកែវនាងវ៉ាតែមួយក្រមុំមិនហ៊ានលំលេកក្រមុំមិនហ៊ាន ลำเลง บ่ไตร บ่สาย แก้วเนียงบานว่าแบกแดง บ่ไตร บ่สาย กระมงเนียงบานแบกแดง เนียงมันเฮียนว่าลำเลง กระมงมันเฮียนว่าลำเลง ไตรมวยตมดนาดับเน ไตรมวยนะตมดนาดับเน
อ่ะจอดจอดจอด อ้อยอ้อยพองมืออ้อยพองมือกลองเกรับรางวัลปีศาทาสัน
<laughs> จ้า ก็สมออย มาจากรางวัล
เอ็นำจากเครื่องเสียงก็ไม่เบอร์อะฮึรนี่มงก็ได้จ้ะ
ขอให้ ร่ำรวยร่ำรวยใน ก็สมออยร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้า
เพลงตะเลียเพลงตะเลีย